สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันเกี่ยวกับแนวทางหวยรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของหวยรัฐบาล ออมสินธกสเลือกกันไปเล่นได้เลย ว่าในวันที่หวยออกเนี่ย เราจะเล่นเลขเกี่ยวกับอะไร มาชมกันแล้วมาฟังกันนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้แก้วด้วย ถือว่าเป็นกำลังใจให้แก้วแล้วกัน คลิปนี้ช้าแต่แม่นแต่ชัวร์ แต่ถ้าอยากเข้าไปเล่นนะคะ ในเว็บที่จ่ายไวจ่ายเร็ว แล้วก็มีโปรโมชั่น มีส่วนลด มีแจกโค้ดนะคะ สามารถแอดมาได้ที่ แอท เอ็ม เค หกสี่ ตามนี้ได้เลยค่ะ นะ แอดกันเลยนะ แอดเลย ทักมาบอกว่าขอเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวย รับรองเราจะรวย เราจะเฮงไปด้วยกันค่ะ นะ บอกเลยว่ารวยจริง และวิธีการเก็บโค้ดเป็นดังต่อไปนี้ค่ะ
เข้าไปที่แอปหรือเว็บร้อยล้านนะคะ ก็กดเข้าไปตรงนี้เลย ที่แทงหวยแล้วก็ไปกดเก็บโค้ดเอาได้เลยนะคะ ตามนี้ยิ่งแทงมาก ยิ่งเฮง ยิ่งรวย บอกไว้ก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยไปด้วยกันค่ะ
ไม่ยากใช่ไหมคะ การเก็บโค้ด อย่าลืมไปเก็บนะ มันมีส่วนลดตั้งร้อยหนึ่งห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย จ่ายไว เบิกถอนเร็ว ต้องที่นี่เลย เติมเงินก็เร็วนะคะ ที่เว็บร้อยล้านค่ะ อ่ะ มาดูแนวทางของทั้งเจ็ดวันนะคะ ว่าจะต้องซื้อเลขอะไรแบบไหนยังไง ส่วนใครที่อยากจะได้แนวทางที่บอกว่าเป็นเลขมงคลประจำวันยังไง ไปดูในกลุ่มที่ แอท เอ็ม เค หกสี่ ด้านบนจ้ะ อ่ะ มาเริ่มกัน วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเอง ไม่ว่าจะอายุตัวเอง เบอร์มือถือตัวเอง เออเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนตัวเอง เลขที่เกี่ยวกับตัวเองทั้งหมดนะคะ อายุตัวเองวันเกิดตัวเองเนี่ย ออกไปเลยวันอาทิตย์ซื้อไปได้เลยนะคะ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ อายุคุณแม่เบอร์ติดต่อคุณแม่ หรือเลขที่คุณแม่ชอบ ซื้อได้เหมือนกันสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ส่วนคนวันอังคารนะคะ ในหวยรัฐบาลแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน วันเริ่มต้นการทำงาน รหัสพนักงาน หรือรายได้จากการทำงานก็ได้นะคะ ลองดู วันพุธนะคะ นี่ได้ไพ่ใบนี้ แนะนำให้ซื้อเกี่ยวกับเลขข้าราชการ เลข เลขเขาเรียกว่าเลขที่เป็นเอกสารเกี่ยวกับราชการ อย่างเช่นบัตรประชาชน เลขใบขับขี่ วันออกใบขับขี่ เลขวันออกบัตรประชาชน หรือออกพาสปอร์ต อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับวันพุธที่เลขเกี่ยวกับเอกสารราชการนะคะ โฉนดที่ดินก็ได้ วันพฤหัสนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ ในกรณีที่คุณยังไม่มีลูกให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่แทน ไม่ว่าจะอายุหรือเลขที่คุณแม่ชอบ หรือเบอร์ติดต่อของคุณแม่ เลขที่เกี่ยวกับคุณแม่ทั้งหมด รับรองคุณจะรวย คุณจะเฮงในงวดนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบหก หรือถ้าในกรณีที่คุณมีลูกนะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับลูกได้เลยนะคะ ให้จะซื้อ สมมติมีลูกหลายคนให้เอาลูก ลูกคนที่คุณสนิทสนมที่สุด คุณจะเฮงจากเลขที่เกี่ยวกับลูก ในกรณีไม่มีลูกคุณแม่เสียให้ยึดเอาเลขเกี่ยวกับคุณแม่แทน โดยเฉพาะปีพศที่คุณแม่เสียชีวิตนะคะ สำหรับวันพฤหัสส่วนวันศุกร์นะคะ ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ ไม่ต้องคิดเยอะอย่าลังเล
ถ้าคุณลังเลคุณจะพลาดสิ่งที่ดี ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ วันศุกร์ ส่วนวันเสาร์นะ ให้ซื้อเลขกาลกินี เลขที่ไม่ถูกชะตา เลขที่เรารู้สึกว่ามีเลขนี้ในชีวิตหรือเลขเนี้ยเป็นเลขที่เราไม่ชอบก็ได้นะคะ ลองซื้อเลขร้ายๆจะได้เปลี่ยนเป็นสิ่งที่ดี อย่าลืมนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากมีโชคในหวยรัฐบาล กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วย กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปัน ขอให้ทุกคนรวยและเฮงค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากจะเติมเงินไวเบิกถอนไวจ่ายเร็วชัวร์เนี่ย ที่แอดมาที่ แอท เอ็ม เค หกสี่ ได้เลยค่ะ ที่เว็บร้อยล้าน